สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กลั้นไม่ไหวสมปอง นครไธสง จากถูกไหว้เป็นถูกด่า แฟนสาวลั่น ถ้ามีอีกไม่อยู่แล้ว ล่าสุดในรายการ Club Friday Show อดีตพระชื่อดังสมปอง นครไธสง ได้ล่าสุดได้ควงแฟนสาวส้มออกมาเปิดใจ หลังจากสึกออกมาเป็นสมปอง นครไธสง จากถูกไหว้กลายเป็นถูกด่า ทำให้หมดความมั่นใจรู้สึกไร้ค่า ด้านส้มเผยความในใจอยากให้พูดหวานๆให้กันบ้าง อย่าเอนเตอร์เทนแต่คนอื่น ถูกสมปองนอกใจแต่ยังให้อภัยเพราะรักมาก วันนั้นที่เราครองผ้าเหลืองและเวลาที่ออกไปบรรยาย มีการเข้าหาบ้างไหม สมปอง พระอาจารย์สมปองน่ารักมากเลย พระอาจารย์คะหนูขอที่อยู่ได้ไหมคะ เขียนจดหมายมาหาพี่เณร หนูชอบพี่เณรมากเลยค่ะ จะมีวาสนาได้เจอพี่เณรอีกไหมคะ จากถูกไหว้กลายเป็นถูกด่า สมปอง ตอนคนเห็นพระมหาสมปองขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ พระมหาสมปองครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ พอตอนสึกเสียดายที่บวช เสียดายผ้าเหลืองที่เคยบวชมา บวชเสียข้าวสุก เอนเตอร์เทนคนนอกตัวแต่คนใกล้ตัวดุ สมปอง เวลาไปไหนผมเป็นคนที่กลัวคนไม่รัก ผมอยาก entertain ผมอยากแซว ผมอยากหยอก ผมอยาก action เยอะๆ ให้คนสนุก นอกใจมันเกิดอะไรขึ้น สมปอง คุยไลน์แล้วลบเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปอาบน้ำ เวลาผมคุยผมคุยหนักเลย คุยเมียจ๋าเลย เมียจ๋าคิดถึงนะจ๊ะ อย่างนั้นเลยครับ น้องส้มก็ร้องไห้ก็โกรธค่ะ ทำไมถึงยังให้อภัยอยู่ น้องส้ม รักพี่เขาค่ะ แต่ส้มก็บอกเหมือนกันว่าถ้ามีอีกส้มไม่อยู่แล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ